สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวเมื่อสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคนเนาะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือว่าวันที่หนึ่งเดือนเก้านั่นเองทุกคนเนาะคือวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนเก้าเป็นวันเปิดเทอมวันแรกของสปปลาวทุกคนเนาะซึ่งการเปิดเทอมอ่าของประเทศลาวจะเปิดวันที่หนึ่งเดือนเก้าเนาะเป็นวันแรกทุกคนวันนี้ก็พ่อแม่พี่น้องก็ส่งลูกหลานไปลงทะเบียนอยู่ในโรงเรียนไม่ว่าประถมอนุบาลหรือมัธยมเนาะหลายๆแห่งก็บรรยากาศก็คึกคื้นพอสมควรทุกคนเนาะแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่บ่าวต้นอยากมานำเสนอแล้วก็ถามพี่ๆน้อง เอฟ ซี ไทยทุกๆคนเนาะว่านี่ครับทุกคนเนาะจัดอันดับสิบประเทศอาเซียนเนาะที่มีระบบการศึกษาดีที่สุดนี่บ่าวต้นอยากถามเนาะอันดับหนึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าประเทศสิงคโปร์สองบรูไนสามเวียดนามสี่อินโดนีเซียห้าฟิลิปปินส์หกมาเลเซียนี่ทุกคนอันดับเจ็ดลาวอันดับแปดไทยอันดับเก้าเมียนมาอันดับสิบกัมพูชาจัดขึ้นโดยโดยอะไรทุกคนนี่เวอร์อะไรนี่นี่นะบ่าวต้นภาษาอังกฤษบ่าวต้นก็อ่านไม่เป็นเนาะเวอร์อะไรคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าสิงคโปร์อันดับการศึกษาเขาเศรษฐกิจก็เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่แล้วเนาะแต่อันดับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยบ่าวต้นไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเนาะแต่ว่าที่บ่าวต้นสงสัยที่สุดเนาะบ่าวต้นสงสัยที่สุดก็คืออันดับของสปปลาวซึ่งแซงหน้าประเทศไทยทุกคนแซงหน้าประเทศไทยซึ่งมันแตกต่างมากมันกับความเป็นจริงเนาะความเป็นจริงคือบ่าวต้นยอมรับนะการศึกษาของประเทศไทยนี่คือว่าโอ้โหเนาะบ่าวต้นนี่เรียนมสองนะทุกคนสู้กับเด็กปสี่ยังไม่ได้เลยคือตอนนี้นะการศึกษาลาวนี่นะปห้าเขียนชื่อเจ้าของยังไม่ได้เลยเนาะปห้าเขียนชื่อเจ้าของยังไม่ได้เลยบางคนจบมหกเนาะเขียนภาษาลาวยังไม่ได้แต่ว่าอันนี้เขามาดับมาจัดอันดับแซงหน้าไทยอันดับเจ็ดไทยคืออันดับแปดเนาะบ่าวต้นสงสัยมากเขาเอามาตรวัดอะไรมาวัดทุกคน เนาะ มาตรวัดอะไรมาวัด คือโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยนะ โรงเรียนมหาวิทยาลัยนะ ติดอันดับโลกนะทุกคน มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะติดอันดับโลกนะ เนาะ ซึ่งมหาลัยในสปปลาวไม่ติดเลยเนาะ ไม่ติดเลย ถ้าเรานึกว่ามหาลัยอะไรที่ติดอันดับโลกอยู่ในสปปลาว หรือว่าติดในอาเซียน ไม่มีนะทุกคน ไม่มีเนาะ ไม่มี แต่ว่าเขามาจัดอันดับเป็นอันดับเจ็ดเนาะ ซึ่งแซงหน้าประเทศไทย ประเทศไทยเป็นอันดับแปด บ่าวต้น ในความคิดของบ่าวต้นนะ ประเทศไทยน่าจะอยู่ที่อันดับสองหรือสามเนาะ สองหรือสาม อืม หรือว่าสี่เนาะ มันถึงถูกต้องเนาะ ที่มาของอะไรนี่ทุกคนเนาะ ภาษาอังกฤษบ่าวต้นก็อ่านไม่ได้ คือสงบ่าวต้นสงสัยจริงๆว่าเขาอะไรเอามาตรวัดอะไรมาวัดเนาะ เมื่อเอากฎเกณฑ์อะไรมา มาคิดกัน อืม สิงคโปร์อันดับเจ็ดของสิบเอ็ดของโลกทุกคนเนาะ บรูไนอันดับสี่สิบเจ็ดเนาะ เวียดนามอันดับห้าสิบสาม อินโดนีเซียอันดับหกสิบเจ็ด ฟิลิปปินส์เจ็ดสิบเอ็ด มาเลแปดสิบเก้า ลาวหนึ่งร้อยสอง อันดับหนึ่งร้อยสองของโลก <laughs> บ่าวต้นขอขอขำนะทุกคนเนาะ บ่าวต้นขอขำหน่อย อันดับที่ อ่า หนึ่งร้อยสองของโลก ซึ่งห่างจากประเทศไทยนี่ห้าอันดับทุกคน ห้าอันดับเนาะ อันดับโลกนะ แต่ว่าอันดับอาเซียนเนี่ยห่างกันอันดับหนึ่ง คือโรงเรียนอยู่ในสปปลาวเลยทุกคน เก้าอี้ยังไม่มีเลยเนาะ เก้าอี้ยังไม่มีเลย เออ อาหารเที่ยงยังไม่มีเลย บ่าวต้นงงจริงๆทุกคน งงมากเนาะ ฝากพี่น้องทุกๆคนเนาะ ที่รู้ว่าเขาเอามาตรวัดอะไรมาวัดเนาะ หรือเอากฎเกณฑ์อะไรมาคิดไล่ ถึงจะออกมาแบบนี้เนาะ ฝากพี่น้องทุกคนคอมเมนต์หน่อย แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ย ลาวกับไทยมันห่างกันเยอะทุกคน การศึกษามันห่างกันจริงๆเนาะ ห่างกันจริงๆ บ่าวต้นดูแค่ชุดนักเรียนก็รู้แล้ว คือนักเรียนในสปปลาวมีชุดเดียวเนาะ นักเรียนอยู่ในประเทศไทยมีห้าหกชุดเนาะ มีชุดไทย ชุดลูกเสือ ชุดกีฬา ชุดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ ดูการแต่งกายก็รู้แล้วว่าใครเหนือกว่าเนาะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้มาจัดอันดับให้ลาวเหนือกว่าเฉยเลย บ่าวต้นก็งงจริงๆนะ ถ้าถามคนลาวนะ ถ้าถามคนลาวทั่วไปนะ เขาจะตอบเหมือนบ่าวต้นนี่แหละ สู้ไทยไม่ได้ เนาะ สู้ไทยไม่ได้ แพ้ทุกมุม แพ้ทุกขุม ทุกคน ระดับการศึกษา แต่อันนี้เอามา เอามาแซงหน้าประเทศไทยเฉยเลย เนาะ คือ บ่าวต้นสังเกตเห็นนะ คนไทยนะทุกคน คนไทยทุกๆคนเนี่ยนะ เขาจะ ได้เข้าโรงเรียนมาทุกคนเนาะ ได้การได้มีการศึกษาทุกคน ดูการใช้ชีวิต เขาเป็นคนที่เก่งมากนะ บ่าวต้นยอมรับ ไม่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชาย ความสามารถของเขาเขาเก่งมากคนไทย เนาะ ถ้า กลับมาดูที่คนลาวเนาะ บ้านบ่าวต้น บางคนก็ไม่รู้จักอะไรนะ โตแล้วก็ยังไม่รู้จักอะไร นี่แหละคือคือคือคนไม่มีระดับการศึกษา มันมันจะแตกต่างกันนี้ในการใช้ชีวิตเนาะ คือคนไทยเนี่ยโอ้โหเขารู้ ในการใช้ชีวิตได้รู้ในการเอาตัวรอด เก่งจริงๆทุกคน เนาะเก่งมาก เพราะว่าการศึกษาเขาคนอย่างน้อยๆก็ปริญญาตรีอ่ะ เออปริญญาตรี คือ บ่าวต้นก็สังเกตคนลาวหลายๆคนที่จบปริญญาตรีเนาะ แล้วก็เอามา เอามาดูเปรียบเทียบกันกันกับคนไทยเนาะคนที่อยู่ใกล้ชิดกับบ่าวต้นนี่แหละ จบปริญญาตรีเนาะเอามาเอามาเปรียบเทียบใกล้ชิดกับคนไทย เปรียบเทียบกับคนไทยคือมันห่างกันเยอะทุกคนความสามารถ ความเฉลียวฉลาด เนาะ ห่างกันจริงๆนี่แหละเขาบอกว่า บ่งบอกถึงการศึกษามันมันไปในระดับไหน เนาะคือบ่าวต้นเนี่ยมสองเอาถ้าเอาคนมสองมาเทียบกับบ่าวต้น บ่าวต้นห่างกัน บ่าวต้นนี่ห่างเขาเยอะมากเลยเนาะ เขาเนี่ยจะอยู่ไปไกลกว่าบ่าวต้นบ่าวต้นจะอยู่ต่ำกว่าเขาอันนี้บ่าวต้นยอมรับความจริงนะ เนาะยอมรับ เนาะสู้กับเด็กปห้าบ่าวต้นยังไม่ได้เลย บ่าวต้นนี่นะจบอ่าเรียนมสองนะทุกคน คอมพิวเตอร์ เคยใช้ไหมไม่เคยนะทุกคนเปิดยังไม่เป็นเลยเปิดปิดยังไม่เป็นเลยเนาะคือคนไทยนี่นะเขาปสองปสามเขาก็เรียนคอมพิวเตอร์แล้ว อันนี้คือความจริงทุกคนบ่าวต้นไม่ได้มาอวยประเทศไทยมันคือความจริงอะ แต่ว่า เขาเอาอะไรมา วัดเอาอะไรมา อ่าคิดให้มันออกแบบนี้เนาะเขาเอาส่วนไหนมา มาวัดกันมาแข่งกันเนาะทำไมถึงประเทศลาวถึง อันดับเหนือกว่าประเทศไทย เนาะ โอเคครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวต้นก็จะออกมาแสดงความคิดความเห็นแต่เพียงเท่านี้ทุกคนบ่าวต้น ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าการศึกษาลาว ต่ำกว่าการศึกษาไทยเยอะมากเนาะเยอะจริงๆทุกคนเทียบกันไม่ติดเนาะแค่พูด ว่าการศึกษาลาว เหนือกว่าประเทศไทย บ่าวต้นก็อายปากแล้วทุกคนเนาะบ่าวต้นก็อายปากแล้วไม่กล้าพูดกับคนอื่นเนาะแต่อยากมาถามพี่น้องทุกๆคนเนาะว่าเขาเอาอะไรมาเป็นมาตรวัดถึงจะออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนสวัสดีครับผม